คือ เราเห็นวัดด้านนอกเนี่ยก็รู้สึกว่าใหญ่มากแล้วแต่ว่าจุดไฮไลท์จริงๆเลยคือในถ้ำเขาที่พอพี่เขาบอกว่าขนาดประมาณ6ไร่ขึ้นมาเนี่ย ตกใจเลยอ่ะแล้วก็มีพญานาคมากกว่า 2,000 ตนอยู่ในนั้นคือแบบ โอ้โห
แต่ว่าข้างหลังนี่เป็นคลังสมบัติใช่ไหมนิว
เรียกว่าคลังสมบัติใช่คลังสมบัติของวังบาดาลแห่งนี้นะครับที่เจ้าอาวาสเนี่ยเขาบอกเลยว่าอยากสร้างให้คนได้เห็นว่ามีเยอะขนาดไหนแต่ก็อยากให้คนอื่นด้วยอันนี้คือคติธรรมที่หลวงพ่อท่านสอนไว้ตรงนี้นะครับแต่ต้องบอกว่า
ใช่ครับ
นอกจากความที่มีหลากหลายเยอะแล้วเนี่ยสวยงามมากเป็นสีทองอารามแบบสวยจริงๆ
พรีเมียร์ลีกซัมเมอร์ซีรีส์ 2025 สดสดจากอเมริกา กับ 4 ทีมดังจากอังกฤษไม่พลาดทุกความมันในราคา 299 บาทต่อเดือน รายปีเพียง 2,999 บาท Monomax Streaming ที่ใช่ พากย์ไทย ครบทั้งแอป
อย่าลืมติดตาม EP อื่นๆของ TAG เพื่อนเที่ยวได้ที่ลิงก์ข้างล่างนี้เลยครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ